หมู่บ้านชาวดอยหมู่นี้ตั้งอยู่บนสันดอยสูงที่หนาวเย็นปกคลุมด้วยเมฆหมอกเกือบทุกฤดูกาล พวกเขาเป็นชนเผ่าเดียวกันหมู่บ้านหมู่หนึ่งมีประมาณ 10-20 หลังคาเรือน กระจายกันอยู่ทั่วไปตลอดแนวของดอยสูง ก่อนถึงหน้าหมู่บ้านของพวกเขาประมาณครึ่งกิโลเมตรผู้ที่เดินทางผ่านจะสังเกตเห็นประตูไม้สูงๆทำด้วยไม้สองต้นปักคู่กันห่างประมาณวาหรือ2 วา ด้านบนสุดจะมีไม้อีกท่อนหนึ่งพาดหรือมัดขวางไว้ข้างทางเข้าหมู่บ้านซุ้มไม้คู่นี้เรียกว่าประตูผีประตูผีเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนให้การเคารพยำเกรง ประตูผีทุกแห่งทุกหมู่บ้านจะมีมีดซึ่งทำด้วยไม้ห้อยแขวนไว้เล่มหนึ่งหรือหลายเล่มมีดไม้เหล่านี้ห้อยไว้เพื่อกันผีป่าที่ดุร้ายให้เกิดความเกรงกลัวไม่เข้าไปทำร้ายผู้คนในหมู่บ้าน ประตูผีบางที่บางแห่งนอกจากจะมีมีดห้อยไว้แล้วยังใช้เป็นที่เซ่นสรวงไหว้บูชาผีป่าด้วยหากมีผู้คนในหมู่บ้านเจ็บป่วยหนักหรือประสบอุบัติเหตุและหมอผีประจำหมู่บ้านได้ทำนายว่าเกิดจากการถูกผีร้ายกระทำ ญาติพี่น้องรวมทั้งตัวคนป่วยก็จะพากันมาทำพิธีแก้ไขที่ประตูผีนี้ โดยหมอผีจะเข้าทรงติดต่อกับผีว่าจะให้แก้ด้วยสิ่งใด สิ่งที่ผีป่าทั่วไปต้องการก็คือไก่สุนัข หมูเป็นของเซ่นสรวงแล้วแต่กรณีหากเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หนักหนาไม่สาหัสก็แก้บูชาเซ่นไหว้ด้วยไก่ตัวสองตัวก็หาย แต่บางรายอาการหนักก็ต้องเซ่นด้วยหัวหมูหรือว่าหัวของสุนัขหรือหากผีนั้นดุร้ายมากขึ้นไปก็ต้องฆ่าควายเซ่นไหว้จะละเลยมิได้ หากไม่ทำตามคำแนะนำของหมอผีคนป่วยก็จะไม่หายบางรายก็อาจจะถึงแก่ความตาย ดังนั้นประตูผีหน้าหมู่บ้านบางช่วงบางวันคนที่เดินผ่านจะได้เห็นปีกไก่หัวไก่ขาหัวสุนัขตลอดจนเนื้อหมูห้อยแขวนอยู่พอหลายวันเข้าก็เน่าเหม็นส่งกลิ่นฟุ้งตลบไปทั่วบริเวณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น ชาวเขากลุ่มนี้ตลอดทั้งดอยปลูกฝิ่นเป็นอาชีพหลักปลูกพืชผักข้าวไร่ไว้แต่พอกิน ฝิ่นที่ปลูกนอกจากจะเอาไว้ขายแล้วยังเอาไว้สูบเองด้วยผู้ชายสูงอายุขึ้นมักจะติดฝิ่นนอนสูบฝิ่นหน้าที่การงานบ้านและงานในไร่จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของภรรยาหรือลูกสาวเป็นคนทำแทนตน บนสันดอยทางทิศเหนือที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีสาวงามชื่อหมี่เซียอาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชายหมี่เซียมีคนรักแล้วอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันชื่อหนุ่มเล่าเสือทั้งสองรักกันมากสัญญาว่าจะแต่งงานกันในอีก3 เดือนข้างหน้ารอให้เก็บเกี่ยวพืชไร่คือข้าวโพดข้าวไร่พริกเสร็จก่อน อยู่มาวันหนึ่งมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งเป็นคนอยู่หมู่บ้านทางทิศใต้ของสันดอยได้เดินทางมาเที่ยวทางดอยเหนือ หนุ่มคนนี้ชื่อเล่าฝงเล่าฝงได้พบสาวงามหมี่เซียอย่างบังเอิญพอพบแล้วก็ฝังจิตฝังใจหลงรักโดยพลันเข้าไปพูดคุยฝากไมตรีแต่สาวงามหมี่เซียมีคนรักอยู่แล้วก็บายเบี่ยงไม่ตอบรักด้วย เล่าฝงมีอุปนิสัยเห็นแก่ตัวจิตใจคับแคบก็พยายามเพียรมาเยี่ยมมาหาพูดจาฝากรักอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่พอนานวันเข้าเห็นว่าหมี่เซียไม่ตอบรักด้วยและได้ยินข่าวว่าอีก3 เดือนหมี่เซียจะแต่งงานกับเล่าเสือ เล่าฝงจึงคิดวางแผนการ เล่าฝงชวนเพื่อน2 คนมาที่บ้านแล้วเลี้ยงฝิ่นเลี้ยงน้ำชาว่าจ้างให้ไปช่วยฉุดหมี่เซียตกลงกันดังนั้นแล้วเล่าฝงผู้เห็นแก่ตัวก็พาเพื่อนไปซุ่มซ่อนอยู่ในป่าระหว่างทางที่หมี่เซียจะไปทำไร่ในตอนเช้า หมี่เซียสะพายก๋วยเดินมากับแม่ตามลำพัง2 คนไม่รู้ตัวว่าจะถูกดักฉุดพอเดินมาถึงโขดหินใหญ่เป็นที่เปลี่ยวลับตาเล่าฝงและเพื่อน2 คนก็กรูกันออกไป จับแม่ของหมี่เซียมัดปากมัดมือด้วยผ้าผูกไว้กับต้นไม้ส่วนหมี่เซียก็เอาผ้าปิดปากมัดมือลากจูงเข้าไปในป่าดงดอย โดยตั้งใจว่าจะเอาไปกักขังไว้ที่กระท่อมในไร่ของตน แต่บังเอิญระหว่างทางนั้น มีเซียได้โอกาสขณะที่เล่าฝงและเพื่อนชะล่าใจมีเซียสะบัดหลุดกระโจนวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วสุดชีวิต มีเซียวิ่งหนีบายหน้าสู่เส้นทางในหมู่บ้านโดยมีเล่าฝงและเพื่อนอีก2 คนวิ่งตามไปติดๆมีเซียนั้นเหนื่อยอ่อนและหวาดกลัวแทบขาดใจแต่ก็พยายามวิ่งต่อไปเพราะไม่อยากเป็นเมียของเล่าฝงเธอวิ่งออกจากป่ามาได้ทันใดนั้นก็แลเห็นกองวัวต่างกองหนึ่งกำลังเคลื่อนใกล้เข้ามาเด็กสาวจึงเข้าไปร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยช่วยด้วย เด็กสาวหวีดร้องเสียงดังลั่นตัวสั่นเทาสั่นเทิมหอบฮักฮักแทบจะขาดใจหน้าซีดขาวอย่างหวาดกลัวส่างอุ่นเปิงคือนายฮ้อยหัวหน้ากองวัวต่างหมู่นั้นทันทีที่ได้เห็นเหตุการณ์เฉพาะหน้ามีหญิงสาวถูกชายหนุ่ม3 คนวิ่งไล่มาส่างอุ่นเปิงก็ไม่อาจทนนิ่งดูดายได้นายฮ้อยหนุ่มปราดเข้าไปขวางไว้โดยพลันมีเสียทรุดลงด้วยความเหนื่อยอ่อนร้องไห้ขอความช่วยเหลือ เล่าฝงและเพื่อนสองคนเห็นส่างอุ่นเปิงรูปร่างสูงใหญ่สะพายปืนถือดาบยาวในมือก็หยุดชะงัก ไงเพื่อน วิ่งไล่ผู้หญิงทำไม ผู้ชายตัวใหญ่โตสามคนวิ่งไล่ผู้หญิงคนเดียวไม่ดีมั้ง ส่างอุ่นเปิงพูดถามเสียงดุจ้องหน้าหนุ่มชาวดอยทั้งสามเขม็ง อย่ามายุ่งส่งผู้หญิงมา อย่ามายุ่งอย่ามาเกี่ยว เล่าฝงฮึดฮัดกำหมัดขบเคี้ยวเคี้ยวฟันที่ถูกขัดขวาง แกควรถามผู้หญิงก่อนว่าเขายินดีจะไปอยู่กับแกหรือไม่ไม่ควรมาฉุดคร่าเอาไปอย่างโหดร้ายเช่นนี้ นายช่วยเราด้วยเราไม่อยากไปอยู่กับเขา เรามีคนรักแล้วอีก3 เดือนเราจะแต่งงานกัน มีเซียพูดละล่ำละลักบอกขึ้น นั่นเห็นไหมเขาไม่ต้องการไปอยู่กับแกพวกแกจงกลับไป ส่างอุ่นเปิงจ้องหน้าและขับไล่ แกนั่นแหละกลับไปแล้วส่งผู้หญิงคืนมาส่งมาเดี๋ยวนี้ เล่าฝงโกรธจัด แกเข้ามาเอาเองสิถ้าแน่ใจว่าจะฉุดผู้หญิงไปได้ต่อหน้าข้าแล้วก็ลองดู มาก้าวเข้ามาเอา เจ้าเล่าฝงและเพื่อนสองคน ชักมีดสั้นซึ่งเหน็บอยู่ข้างเอวออกมาจากฝักเห็นปลายแหลมคมขาววาววับสะท้อนกับแสงอาทิตย์ยามสาย ส่างอุ่นเปิงหัวเราะยิ้มเหี้ยมเหี้ยมพยักหน้าให้อย่างไม่เกรงกลัวชักดาบยาวที่สะพายอยู่ข้างหลังออกมาอวดพวกมันบ้างเช่นกันมือซ้ายปลดปืนยาวบนบ่าออกมาถือไว้พูดว่า มาเข้ามาเพื่อนเอ๋ยมาพิสูจน์ความกล้ากันมาลองกันสักหน่อยเถอะ ขณะนั้นจายโพจันตะและคนในกองวัวต่างพากันสืบเท้าดาหน้าชักดาบยาวจังก้าท่าทางเอาจริงเช่นเดียวกัน เจ้าเล่าฝงและเพื่อนขี้ฝิ่นสองคนเห็นเช่นนั้นก็หน้าถอดสีถอยหลังกรูดไม่กล้าเข้ามาใกล้ ขณะนั้นเล่าเสือคนรักของหมี่เซียและผู้ชายหลายคนในหมู่บ้านบนดอยเหนือรู้ข่าวก็ตามมาทันเจ้าเล่าฝงเห็นท่าไม่ดีจึงยกมือชี้หน้าส่างอุ่นเปิงพร้อมกับกล่าวพยาบาทดังลั่นขึ้นว่า ไอ้นายห้อยแกจำไว้แกรู้จักข้าน้อยไปแกคอยดูแกคอยดูพูดขู่อาฆาตดังนั้นแล้วก็พากันวิ่งหนีเข้าป่าก่อนที่พวกผู้ชายชาวบ้านที่ออกมาช่วยมีเซียจะวิ่งมาถึง มีเซียคุกเข่าก้มลงคำนับสองสามหนทำการคารวะต่อหน้าของส่างอุ่นเปิงอย่างสำนึกในบุญคุณที่ช่วยเหลือเธอไว้ เล่าเสือและเพื่อนชายเมื่อมาถึงรู้เรื่องราวว่าส่างอุ่นเปิงและคนในกองวัวต่างช่วยคนรักของตนไว้ได้อย่างหวุดหวิดก็เข้ามาทำการคารวะขอบคุณเช่นกัน ก่อนจะพาหมี่เซียกลับไปหมู่บ้านเล่าเสือบอกส่างอุ่นเปิงว่า นายฮ้อยจงรีบเดินทางออกจากดอยนี้ให้เร็วที่สุดหากเป็นไปได้อย่าหยุดพักบนดอยนี้ทางทิศใต้บนดอยเป็นหมู่บ้านของเจ้าเล่าฝงมันมีพ่อเป็นหมอผี พ่อของมันมีอาคมคุณไสยดุร้ายมากมันสามารถเสกของเข้าท้องคนได้คนตายมาหลายรายแล้วจงระวังตัว ส่างอุ่นเปิงรับฟังแล้วก็ต่างลาจากกัน นายฮ้อยหนุ่มพากองวัวต่างของเขามุ่งหน้าไปตามเส้นทางกลางป่าทางทิศใต้ อีก2 ชั่วโมงต่อมาก็ผ่านเข้าไปใกล้ประตูผีอันแสดงให้เห็นว่าห่างออกไปไม่ไกลนักจะต้องมีหมู่บ้านชาวดอยตั้งอยู่ที่ประตูผีนั้นส่างอุ่นเปิงเห็นมีดไม้หลายเล่มเห็นหัวสุนัขถูกตัดห้อยแขวนมีปีกไก่หัวไก่ซึ่งล้วนเน่าแล้วส่งกลิ่นเหม็นโชยมาตลอดเวลาส่างอุ่นเปิงและคนในกองวัวต่างรู้ไม่มีใครทักไม่มีใครถามพากันเดินผ่านไปท่ามกลางหมู่แมกไม้ในขุนเขาภูดอยแห่งนั้น ฝ่ายเล่าฝงพาเพื่อนขี้ฝิ่น2 คนกลับไปบ้านด้วยความคลั่งแค้นแน่นอกไปหาพ่อของตนซึ่งเป็นหมอผีหมออาคมที่มีอิทธิพลในหมู่บ้านพูดจาใส่ร้ายว่าตนและเพื่อนถูกส่างอุ่นเปิงและคนในกองวัวต่างรังแกเหยียดหยามดูหมิ่นต่อหน้าผู้หญิงได้รับความอับอายขายหน้าถือมีดถือปืนจึงไม่อาจจะต่อสู้ได้ขอให้พ่อใช้วิชาอาคมลงโทษคนในกองวัวต่างเหล่านั้นเป็นการสั่งสอนอย่างรุนแรง หมอผีอาคมประจำหมู่บ้านพ่อของเล่าฝงได้ฟังลูกเล่าก็เป็นเดือดเป็นแค้นเข้าข้างลูกทันทีพูดว่า ส่งคนสะกดรอยตามมันไปคืนนี้มันหยุดพักที่ไหนรีบมาบอกพ่อพ่อจะจัดการกับพวกมันให้สาสมเลยทีเดียว เล่าฝงกับเพื่อนดีใจสะใจนักจะได้แก้แค้นจึงพากันติดตามกองวัวต่างของส่างอุ่นเปิงไปโดยไม่ให้ส่างอุ่นเปิงได้รู้ตัว ฝ่ายส่างอุ่นเปิงพากองวัวต่างมาถึงชายป่าริมห้วยปลายดอยเห็นว่าใกล้ค่ำจึงหยุดพักแรมให้วัวได้กินน้ำกินหญ้าปลดต่างบรรทุกสินค้าลงจากหลังวัวแล้วช่วยกันหาฟืนเตรียมทำสถานที่พักแรม ไม่นานนักแสงอาทิตย์ก็ลับหายไปจากขอบฟ้าแดนป่าภูดอยมีแต่ความมืดมนเหน็บหนาวอย่าเยือกเย็น กองไฟกองใหญ่ถูกจุดก่อลุกโพลงขึ้นส่างอุ่นเปิงตอกหลักมนอาคมบริกรรมภาวนาทำพิธีอารักขาและแผ่เมตตาแก่เทวดาตลอดจนภูตไพรทั้งร้ายและดีทั่วทั้งสี่ทิศ สัพเพสัตตา สัพเพเทวา สัพเพภูตาสุขิตาโหนตุขอให้สัตว์ทั้งปวงขอให้เทวาทั้งปวงและเหล่าภูตไพรทั้งหมดทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ทำพิธีป้องกันอารักขาและแผ่เมตตาเสร็จแล้วส่างอุ่นเปิงก็เข้ากระโจมไหว้พระสวดมนต์เจริญเตโชกสิณภาวนาตามปกตินิสัยที่เคยทำเคยบำเพ็ญ ส่วนที่กองไฟจายโพกับจันตะเป็นยามผลัดแรกเวลาผ่านไปประมาณ3 ทุ่มแต่ดูคล้ายจะดึกดื่นเพราะอากาศเยือกเย็นและมืดมนไปทั่วบริเวณ ป่ารอบด้านเงียบสงัดวังเวงได้ยินเสียงเปลวไฟปะทุและรีดริ่งเรไรแมลงกลางคืนกรีดปีกร้อง แล้วบัดดลนั้นก็แว่วเสียงคล้ายนกกลางคืนตัวใหญ่บินโฉบร่อนลงมา เสียงปีกกว้างของมันกระพือดังพึบพับพึบพับ ชายโพสะดุ้งแหงนคอมองไปบนท้องฟ้านอกเขตหลักมน เขาเห็นเงาดำๆของนกกลางคืนบางชนิดร่อนบินไปในระยะต่ำสูงจากพื้นดินไม่เกิน 2-3 วามันบินไปบินมาอยู่ครู่หนึ่งก็พุ่งขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้ หันหน้าทำตาลุกวาววาวเห็นชัดในความมืด ตาจันตะก็เห็นคนยามทั้งสองใจเต้นผุดลุกขึ้นในขณะที่นกสีดำในความมืดตัวนั้นกรีดร้องเป็นเสียงแหบๆคล้ายอีกา เสียงของมันเป็นเสียงอีกาผีที่น่าสะพรึงกลัวจนขนพองสยองเกล้านกผีสีดำตัวนั้นข่มขู่ไม่ยอมไปไหนจายโพวิ่งไปบอกส่างอุ่นเปิงว่า นายฮ้อย นกผี ส่างอุ่นเปิงขวาย่ามและดาบยาวก้าวออกไปข้างกองไฟคนคุมวัวต่างหลายคนก็พากันตื่นออกมาดู ท่ามกลางแสงไฟที่สาดส่อง ทุกคนได้แลเห็นลูกตาสีแดงวาวๆอย่างน่ากลัวคู่หนึ่งจ้องสะท้อนวับวับอยู่ และมีเสียงขู่ร้องเป็นระยะระยะแหบพร่ามันเป็นเสียงอีกาผีที่น่าสะพรึงกลัว ส่างอุ่นเปิงยืนนิ่งจ้องสายตาเพ่งมองดูมันด้วยพลังแห่งเตโชกสิณทันใดนั้นอีกาผีบนยอดไม้ก็ร้องลั่นเป็นเสียงแหบโหยสะบัดปีกพึบๆพุ่งขึ้นฟ้าเหินหาวหายไปในความมืดอย่างรวดเร็ว นายฮ้อย มันไปแล้วจายโพอุทานพูดเสียงสั่น ยังหรอกจายโพ มันแค่มาดูลาดเลาเท่านั้น ส่างอุ่นเปิงบอกซึ่งก็เป็นความจริงเพราะครู่ต่อมาแนวป่าด้านตรงข้ามก็ปรากฏคล้ายมีเสียงวัตถุบางสิ่งบางอย่างพุ่งผ่านมาอย่างรวดเร็วประดุจสายลมที่หวีดหวิว แต่ครั้นพอมาถึงเขตหลักมนมันก็หยุดชะงัก ลอยนิ่งเป็นเงาดำๆอยู่ท่ามกลางความมืดที่มีแสงไฟส่องสลัวอยู่เลือนลาง แล้วฉับพลันนั้นมันก็หมุนวนไปรอบๆค่ายนอกเขตหลักมนคล้ายจะหาทางพุ่งแทรกเข้ามาภายใน แต่มันเข้าไม่ได้มันพุ่งวูบวูบวนเวียนอยู่หลายรอบราวกับภาพหลอนแต่ไม่ใช่ภาพหลอนมันเป็นความจริง คนในกองวัวต่างยืนจ้องมองหมุนตามดูมันใจสั่นระทึกมันเข้ามาไม่ได้หลักเขตอาคมของส่างอุ่นเปิงกั้นบังมันไว้ แล้วมันก็หยุดนิ่งลอยสูงเหนือพื้นดินประมาณ2 เมตรปรากฏให้เห็นอย่างน่าพิศวง ส่างอุ่นเปิงไม่รอช้าเขาล้วงลงไปในย่ามกำเอาข้าวสารขึ้นมาเต็มกำมือแล้วบริกรรมด้วยวิทยาคม จากนั้นก็ขว้างซัดเข้าใส่ภาพเงาสีดำที่ลอยเห็นพเยิบพยาบอย่างแรง โอ้น่าประหลาดเหลือเกินเมื่อถูกข้าวสารเสกซัดเข้าใส่พลันเงาดำๆนั้นก็หล่นตุบลงมากองกับพื้นสะบัดไปมาส่งกลิ่นเหม็นสาบสางฟุ้งไปทั่วบริเวณ ส่างอุ่นเปิงคว้าท่อนฟืนที่ลุกโชน 2-3 ท่อนโยนออกไปที่วัตถุประหลาดนั้น พลันทุกคนก็ได้เห็นว่า มันเป็นคล้ายแผ่นหนังสีดำๆยาวประมาณ1 ศอกกว้างประมาณ1 คืบมันเป็นแผ่นหนังสัตว์อาจจะเป็นหนังควายหรือหนังหมีก็สุดจะเดา มันพยายามขยับเขยื้อนคล้ายสิ่งมีชีวิตที่น่าพิศวง ส่างอุ่นเปิงไม่รอช้าเอาข้าวสารเสกซัดใส่มันอีกครั้ง ครั้งนี้มันสิ้นฤทธิ์แน่นิ่งแบหลาอยู่กลางดินท่ามกลางสายตาของคนในกองวัวต่าง มันตายแล้วเหรอนายฮ้อยลูกน้องในกองวัวต่างคนหนึ่งถามเสียงสั่นสะท้าน มันตายแล้วทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกคอยดูต่อไปอีกว่ามันจะส่งอะไรตามมา แล้วอีกครู่หนึ่งต่อมาก็เป็นดั่งที่คาดคิด อาคมคุณไสยประหลาดในดงดอยซึ่งไม่รู้ที่มาก็ปรากฏขึ้นอีกหน คราวนี้เป็นกลุ่มก้อนสีดำๆ 2-3 ก้อนพุ่งตามกันมาในความมืดเสียงดังอู้อู้คล้ายครั้งแรกส่างอุ่นเปิงก็เอาข้าวสารเสกซัดขว้างเข้าใส่แค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นมันก็ร่วงหล่นลงแล้วเผยให้เห็นสภาพอันแท้จริงของมันนั่นคือหัวกะโหลกสุนัข3 หัวที่ถูกเสกด้วยอาคมส่งมาหวังจะให้เข้าท้องเข้าร่างของส่างอุ่นเปิงและคนในกองวัวต่างที่เคราะห์ร้ายส่างอุ่นเปิงพูดว่า เจ้าหมอผีอาคมคนนี้คงชำนาญในการเสกของเข้าท้องคนจริงๆทำอย่างนี้อันตรายมากดูสิหากเข้าท้องใครไม่มีอาคมสะกดถอนคนที่ถูกของจะต้องตายแน่นอน แผ่นหนังแผ่นเบ้อเร่อหัวกะโหลกหมาก็ใหญ่โตมันเข้าไปในท้องคนได้ยังไงในห้อย มันใช้อาคมย่อส่วนให้เล็กลงแล้วเสกลอยเข้าท้อง พออยู่ในท้องมันจะค่อยๆขยายออกตามคำสั่งของมันคนที่ถูกก็จะเจ็บปวดทุรนทุรายแล้วก็ตายไป โอ้นายฮ้อยน่ากลัวเหลือเกินจะแก้ไขยังไงนี่ จายโพถาม ข้าจะส่งคืนกลับของใครก็ของใครวัวใครก็เข้าคอกคนนั้นข้าไม่ปล่อยไว้หรอก มันจะได้รู้สำนึกว่าหากตัวเองโดนเข้าบ้างจะรู้สึกยังไง แล้วส่างอุ่นเปิงก็นั่งลงขัดสมาธิบัลลังก์จ้องไปที่แผ่นหนังและหัวกะโหลกสุนัขด้วยพลังแห่งเตโชกสิณมโนมยิทธิ เขาเอาข้าวสารเสกซัดเข้าใส่อีกบัดดลนั้นก็บังเกิดสิ่งที่น่าอัศจรรย์ขึ้นนั่นคือแผ่นหนังกระดุกกระดิกพเยิบพยาบกะโหลกสุนัขก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ส่างอุ่นเปิงเอามือตบลงบนพื้นดินดังตุบตุบพูดสั่งเสียงดุดุลั่นขึ้นณที่นั้นว่า ไปเจ้ามาจากไหนใครเป็นเจ้าของของเจ้าก็จงกลับไปอยู่ในตัวของมันทุกคนกลับไป สิ้นเสียงสั่งของส่างอุ่นเปิงพลันวัตถุอาคมลี้ลับชั่วร้ายเหล่านั้นก็พุ่งวูบวาบตามกันไปในความมืดรวดเร็วราวกับสายลม ส่างอุ่นเปิงลุกขึ้นหันมาบอกกับคนในกองวัวต่างทุกคนขึ้นว่า ไปนอนกันได้แล้วพรุ่งนี้จะต้องออกเดินทางกันแต่เช้า ทุกคนในกองวัวต่างถอนหายใจโล่งอกแยกย้ายกันเข้านอน รุ่งเช้ากินข้าวกันแล้วขณะจะเคลื่อนขบวนเดินทางก็ปรากฏว่าเจ้าเล่าฝงและลูกน้องสองคน พากันหามแคร่ใส่ร่างของผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งหล่นลานเข้ามาหาตะโกนร้องวิงวอนขอความช่วยเหลือว่า นาย นายได้โปรดเถอะช่วยพ่อเราด้วยอย่าเพิ่งไปนายเราขอโทษเราสำนึกแล้วเราจะไม่ทำอีกแล้ว คนในกองวัวต่างเข้าไปมุงดูเห็นบนแคร่หามมีผู้ชายตัวอ้วนหมอผีพ่อเจ้าเล่าฝงนอนหน้าตาบิดเบี้ยวเหยเกเอามือกุมท้องอยู่ยังเจ็บปวดรวดร้าว ท้องของเขาโป่งพองเขียวอืดขึ้นอย่างน่ากลัวว่ามันจะแตกทะลุออกมาส่างอุ่นเปิงเห็นพูดยิ้มยิ้มว่า รับปากก่อน ว่าจะไม่ใช้อาคมคุณไสยทำร้ายใครอีกจะรับปากไหม สัญญา จะไม่ทำอีกแล้วกลัวแล้วชายสูงอายุพูดเสียงสั่นสะท้านแหบเครือ ผิดคำสัญญาคราวนี้ตายนะถอนคุณไสยไม่ได้นะ สัญญา กลัวแล้วโอ้ยกลัวแล้วช่วยด้วย จำไว้นะ จำคำสัญญาไว้ ส่างอุ่นเปิงพูดดุดันข่มขู่หวังให้หวาดกลัวและหลาบจำแล้วล้วงหยิบข้าวสารเสกออกมากำหนึ่ง ยื่นส่งให้เจ้าเล่าฝงพูดบอกว่า เอาไปแช่น้ำให้พ่อแกกินอีกครึ่งวันพ่อแกก็จะหายแล้วแกสามคนก็กินด้วยหัวกะโหลกหมาสามหัวอยู่ในท้องของพวกแกเช่นกันแต่ยังไม่ปรากฏอาการให้เห็นมันอยู่ในท้องของพวกแกแล้ว เจ้าเล่าฝงและเพื่อนสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจกลัวรับข้าวสารเสกมาถือไว้ด้วยมือไม้ที่สั่นเทา ส่างอุ่นเปิงบอกคนดอยแดนเถื่อนกลุ่มนั้นแล้วก็พากองวัวต่างของเขาเดินทางต่อไปทันที เจ้าเล่าฝงและลูกน้องหามหมอผีพ่อของตนกลับเข้าบ้าน พ่อของมันร้องโอดโอยไปตลอดเส้นทาง ไปถึงบ้านก็รีบเอาข้าวสารเสกแช่น้ำในขันใบใหญ่ให้พ่อได้ดื่มส่วนตัวเองและลูกน้องก็ดื่มด้วย หลังจากนั้นอีก 2-3 ชั่วโมงก็เกิดสิ่งประหลาด นั่นคือตาหมอผีได้ถ่ายท้องออกมาเป็นหนังเละๆสีดำๆกองใหญ่ ส่วนเจ้าเล่าฝงและลูกน้องก็เช่นกัน แต่สิ่งที่พวกมันถ่ายออกมาเป็นผงกระดูกป่นละเอียดละเอียดมากมาย และ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตาหมอผีอาคมชาวดอยคนนี้ก็สิ้นฤทธิ์สิ้นเดชส่วนเจ้าเล่าฝงนั้นก็สิ้นพิษสงสิ้นความอหังกาเช่นเดียวกัน